สวัสดีค่ะ อยู่กับสมร ชาแนลนะคะ ตอนนี้ก็พามาเดินตลาดสี่ภาคนะคะ ตลาดสี่ภาคบ้านม่วงนะคะ มีถึงวันที่ 15นะคะ เขาเรียกตลาดสี่ภาคนะคะ นี่นะคะ จะพามาดูของกินเยอะแยะเลยนะคะ อันนี้น่ากินมากเลยขนมอะไรอะ อ๋อใส่ ขนมเบื้องนะคะไส้เค็มไส้ครีมนะคะนี่น่ากินมากเลยนะคะ ชื่อร้าน นี่นะคะ โอ้ ขนมเบื้องนะคะนี่ ไส้แบบทะลักเลยนะคะ น่ากินมากนะคะ ตลาดสี่ภาคนะคะ ถามเขาแล้ว เขาอยู่ถึงวันที่ 15นะคะ เพราะว่ายายเห็นเขาขายหลายวันแล้วแต่ไม่ได้จอดดู วันนั้นก็มานะคะ แต่ไม่ได้ดูนะคะ มีเครื่องดื่มนะคะ มีนี่น้ำเยอะแยะเลยนะคะ น้ำลำไยน้ำกระเจี๊ยบน้ำเก๊กฮวย ส้มนะคะ น้ำมะพร้าวแล้วก็ลิ้นจี่นะคะ แล้วก็มีสตรอเบอรี่ด้วยนะคะนี่ โอ้อันนี้รู้สึกว่าคิวยาวนะคะ อันนี้คิวยาวนิดนึงนะคะ FC นะคะ คิวยาวมากเลยนะคะ นี่นะคะคิวยาว แบบรสเผ็ดอร่อย ชิ้นละ5 บาท ชิ้นละ10 บาท 40 บาทเป็นปลาหมึกนะคะ 49 บาทก็มีนะคะ แล้วแต่ราคา
corn dog ชีสค่ะ อร่อยมากเล
อร่อยมากเลยค่ะฝากร้านได้เลยนะคะ
ย จ้าสี่ภาคค่ะ ร้าน corn dog ชีสค่ะ
สี่ภาค corn dog ชีสนะคะ
ใช่ค่ะ
น่าทานมากเลย อันนี้เป็นชีส
ชีส stick ค่ะชีส
เหรอ
stick ชีสบอลไก่ป๊อปเฟรนช์ฟราย
ชีส stick ซอสฟอน
corn dog ชีสยืดค่ะ
corn dog ชีสยืด
ทอดให้ใหม่ๆร้อนๆ อร่อยทุกอย่างเลย
อร่อยทุกอย่าง
เลือกใส่ตะกร้าเลย
ไม้เท่าไหร่คะ
49 39ค่ะ
49กับ39นะคะ รู้สึกว่าขายดีน่าดูเลยนะคะ อันนี้ก็49เดี๋ยวยายจะลองชิมดูนะ
20 บาท
ตลาดสี่ภาคร้านนี้คนเยอะที่สุด เฉพาะเด็กๆนะคะ เด็กๆจะเยอะนิดนึงนะคะ
ไม่เอาแล้ว
นี่นะคะอันนี้39 บาทกินแล้วก็ยืดๆอย่างนี้เลยบอก
ใช่ค่ะ
อ๋อยืดๆอย่างนี้เลยนะคะ49 บาท เดี๋ยวเราจะเอาไปชิมดูนะคะ ว่ามันยืดจริงไหมนะคะ โอ้น่ากินมาก อ๋อซื้อเสร็จแล้วไปทอดใหม่ใช่ไหมคะ อ๋อเอาซื้อแล้วก็ไปทอดใหม่ นี่นะคะ
เอาซอสอะไรคะตัวเองชีสมะเขือเทศมายองเนส
ตลาดสี่ภาค
เอาชีสกับมะเขือเทศ
เป็นไฟไหม
อันนี้ใช่ไหม อันนี้ยายจะลองกินอันนี้ดูต้องกินแล้วร้อนเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะต้องทานตอนร้อนๆชีสจะยืดใช่
ถ้าเย็นมันจะไม่ยืดใช่ไหม อ๋อถ้าเย็นแล้วมันไม่ยืดนะคะ FC
แม่หลังแม่รูดซิป
นี่นะคะยายจะลองอันนี้นะคะ
ดีๆนี่
เอาอันนี้ค่ะ
เดี๋ยวสักครู่นะคะ
ค่ะ คนสวยได้อะไรลูก ได้อะไรคะ รอคิวเยอะเลยนะคะน้ำก็รอคิวเยอะนะคะ
เอาซอสกับอะไรกับอะไรนะชีสกับมะเขือเทศมาคุณแม่ถือ
โอ้ทางนี้ก็ลูกชิ้นนะคะแล้วลูกชิ้น แล้วก็ส้มตำนะคะโอ้น่ากินจังเลยนะคะ โอ้เดี๋ยวจะพาไปกินขนมจีนได้เห็นขนมจีนแล้ว ยาวไปถึงนู่นเลยนะถนนใหญ่นะคะ FC นะคะ ตลาดวันนี้มันจะอยู่ถนนใหญ่ หน้านี่ ถนนใหญ่เลยนะคะเดี๋ยวจะพาไปนั่งกินตรงนู้นนะคะ คนเยอะมากนะคะรู้สึกว่ามาเดินเยอะดี จะรอนะคะ รอทอดนะคะตอนนี้กำลังทอดอยู่ เด็กๆก็รู้สึกว่ากินแล้วก็เลือกน้ำอีกนะคะนี้ น้องๆน่ารักทุกคนเลยนะคะ รอคิวยาว รอคิวนิดนึงนะคะยังไม่ถึงคิวนะ
กำลังทอดอยู่นะคะใช้เวลาทอด 2 นาทีค่ะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะกี่นาทีก็รอได้ค่ะ ขายคนเดียวสองอย่างทั้งน้ำทั้งนี่นะคะขายคนเดียวนะคะไม่มีผู้ช่วยเลยนะคะเก่งมากเลยนะคะ
อันนี้มะพร้าว
มะพร้าวแก้วละ5แก้วละ10แก้วเท่าไหร่คะ
30
แก้วละ30 บาทนะคะ แก้วละ30 บาทเลือกแก้วสีได้เลย เราอยากได้แก้วสีอะไรเราก็เลือกนะคะ
เอาสตรอเบอรี่เหรอคะตัวเอง
อยากได้แก้วอันไหนก็เลือกเลยนะคะโอ้น่าทานมากๆอันนี้ก็ลูกชิ้นส้มตำนะคะทางนู้นก็ผัดหมี่นะคะ
อันที่มีอ่ะ พริกไว้ไหนบ้าง
มีส้มตำมีผัดหมี่ด้วยนะคะ โอ้น่ากินมาก ผัดหมี่ร้อนๆน่าทานมากเลย นี่นะคะ โอ้ชื่อร้านนุ่น น่าทานมากตลาดสี่ภาคนะคะ อันนี้ก็มักกะโรนีนะคะ อันนี้ก็ผัด หมี่ซั่วนะคะแล้วก็เส้นใหญ่เส้นเล็กและเส้นมาม่ามี3เส้นนะคะ มี3ไซส์นะคะ
อันนี้เรียกว่าอะไร
ทางนี้กันนะอันนี้มักกะโรนีค่ะ
มักกะโรนี
ใช่ค่ะมักกะโรนีค่ะ
เอาอันนั้นจะ เอาไหนครับ มาม่า
มีมาม่าแล้วมีผัดเส้นแล้วก็มีผัด อันนี้
เรียกว่าผัด
ผัดไทย กล่องละ20 บาทเยอะมากนะคะ FC นะคะ น่ากินทุกเมนูนะคะอันนี้ก็เป็นของฝากอันนี้น่าจะเป็นสำหรับเด็กๆน่าทานนะ เดี๋ยวเราจะไปเอาอันนี้กันนะคะ FC ที่ยายสั่งไว้อ๋ออันนี้กะละแมนะคะไม่เหมือนที่บ้านยายนะคะบ้านยายจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะอันนี้เป็นลูกอมนะท็อฟฟี่นะคะสำหรับเด็กๆนะคะ อันนี้ก็เป็นผลไม้เนาะ เป็นผลไม้เป็นผลไม้กรอบก็มีนะคะ อันนี้ก็เลือกแก้วนะเลือกแก้วรู้สึกว่าเลือกแก้วจะขายดีมากเลย30 บาทเลือกแก้วเลือกสีเองได้นะคะ
อะไรนะ
เอาที่จิ้มมายองเนสอย่างเดียว
มายองเนสกับชีสเหรอคะหรือว่า
นั้น ค่ะมายองเนสกับชีสนอกนั้นไม่เอามะเขือเทศไม่เอาค่ะ
ค่ะ
น่าทานมากเลย ไม้ละ30 บาท
อย่าปล่อยให้เย็นมากนะคะถ้าเย็นแล้วชีสจะไม่ยืดนะคะ
ค่ะ
ทานตอนอุ่นๆร้อนๆอร่อยมากเลยค่ะ
เท่าไหร่คะ
ใส่ถุงไหมคะ
ไม่เดี๋ยวจะไปนั่งทานตรงร้านขนมจีน
ค่ะ
นี่นะคะ พอดีจะไปทานขนมจีนด้วยนะคะ
ถือได้ไหมคะเดี๋ยวหนูถือไว้ให้ค่ะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะได้แล้วค่ะ ได้นะคะ น่าทานมากนะคะ
49ค่ะ
ได้แล้วนะคะ
นี่ ไหนคะ ขอบคุณค่ะใหญ่นี่นะ
ไม้ละ39 บาท